นี่ครับผมมาไลฟ์อยู่ที่พารากอนนี่คือ สภาไทยจีน
สภาธุรกิจไทยจีน
สภาธุรกิจไทยจีน
ครับ
เป็นสัมมนาใหญ่ประจำปีใช่ไหมครับ
ครับครับ
คุณธนากรลองเล่าหน่อยสิครับว่าวันนี้สัมมนาเรื่องอะไรครับ
คือตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะช่วยประเทศชาติได้นะ
ครับ
ก็คือเรื่อง การ จัดเขตเศรษฐกิจใหม่กับ 4.0 ของรัฐบาลไทย
อืม ครับ
แล้วผมคิดว่า ประชาชนยังมีอีกมากที่ยังไม่เข้าใจและไม่รู้
ใช่ครับ
เพราะทางสภาก็ดำริถึงความสำคัญเนี่ย
现在有大部分民众呢都不理解
นะครับ
ก็ได้มีโอกาสเชิญผู้เชี่ยวชาญทุกๆด้าน
新型的经济发展方式和泰国4.0
ใช่
มาแลกเปลี่ยนความรู้กับ
的这个理念。
ครับ
ประชาชนทั่วไปผมคิดว่า
ประเทศไทย 4.0 นี่ก็ต้องท่านผู้ว่าแบงค์ชาติสินะ
ครับท่านผู้ว่าอย่างดร.กอบศักดิ์
ดร. กอบศักดิ์เนี่ยนะครับแล้วมาอธิบาย
ครับ
ครับแล้ววันนี้
อย่างเมื่อเช้าผมก็ไปงานทาง BOI ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันก็ดีมาก
ใช่ไหมครับ
BOI ก็งานใหญ่นะมีคนตั้งร่วม
แต่ท่านผู้ว่าพูดชัดเจนมากเรื่อง
3,000 คน
4.0 วันนี้ท่านผู้ว่าจะเน้นเรื่องนี้อีกนะครับ
ครับ
ครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญครับที่
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยทุกคนธุรกิจไทยนะครับต้องเตรียมพร้อมรับครับเพราะว่ากระแส 4.0 นี่เป็นกระแสที่กระแสของโลกนะครับไม่ใช่กระแสของประเทศไทยแล้วก็จะมา
อืม อืม ใช่ ไม่ใช่เรื่องรัฐบาลอย่างเดียวแล้วนะครับ
ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลครับเป็นเรื่องที่จะมากระทบกับวิถีชีวิตของเราทุกคนมากระทบกับรูปแบบธุรกิจของเราทุกคนครับ
เออฮะ อืม ครับแต่ถ้ามีคนไทยเจอท่านผู้ว่าแล้วบอกว่ามันคืออะไรพูดง่ายๆให้ชาวบ้านเข้าใจถ้าคนขับแท็กซี่อยากจะรู้ว่า Thailand 4.0 คืออะไรจะอธิบายยังไง
ผมคิดว่าโลกยุค 4.0 เนี่ยเป็นโลกที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด
ครับ
ครับและเปลี่ยนแปลงในทุกมิติเลยที่เทคโนโลยีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราครับ
อืมครับ แต่ว่าต้องเข้าใจเทคโนโลยีถ้าสมมติว่าชาวบ้านทั่วไปที่ไม่เข้าใจเทคโนโลยีจะไปถึง 4.0 ไหม
ครับผมว่าชาวบ้านทั่วไปวันนี้ก็ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเยอะนะครับ
ใช่
อย่างในประเทศไทยเนี่ยการใช้โทรศัพท์มือถือก็ใช้อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับ
อืม ใช่
แต่ประเด็นคือเราจะสามารถที่จะต่อยอดพวกนี้ได้อย่างไรแล้วก็เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมากระทบกับเราในหลายมิติครับ
ใช่ครับอันนี้เราต้องเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ